สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 14 สิงหาคมปี 2024 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอล AFC Champions League กันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาชันตงลู่หนังไทซานเสมอกับทูแบงคอกยูไนเต็ดไป 1-1 โดนจุดโทษก็เป็นชันตงลู่หนังไทซานที่เอาชนะทูแบงคอกยูไนเต็ดไป 4-3 และอัลกาลาฟาก็เอาชนะชาบับอัลอาลีไป 1-0 นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ซึ่งก็เป็นนัดที่ 2 อโปเอลเนโครเซียเสมอกับสโลวันบาติลาวา 0-0 รวมผล 2 นัดก็เป็นสโลวันบาติลาวาที่เอาชนะอโปเอลนิโคเซียไป 2-0 โบโดกลิมเอาชนะยาเกลโลเนียเบียลิสต็อกไป 4-1 รวมผล 2 นัดก็เป็นโบโดกลิมที่เอาชนะยาเกลโลเนียเบียลิสต็อกไป 5-1 เฟเนเบเช่เสมอกับลิว 1-1 รวมผล 2 นัดก็เป็นลิวที่เอาชนะเฟเนเบเช่ไป 3-2 ทเวนเต้เสมอกับ RB ไลป์ซิก 3-3 รวมผล 2 นัดก็เป็น RB ไลป์ซิกที่เอาชนะทเวนเต้ไป 5-4 PAOK ซาโลนิกาแพ้กับเมาโมไป 3-4 รวมผล 2 นัดก็เป็นเมาโมที่เอาชนะ PAOK ซาโลนิกาไป 6-5 ลูโดโกเลตลัสกลากแพ้กับคาราบักไป 2-7 รวมผล 2 นัดก็เป็นคาราบักที่เอาชนะลูโดโกเลตลัสกลากไป 8-4 เฟเรสวาลอสเสมอกับมิทแลนด์ 1-1 รวมผล 2 นัดก็เป็นมิทแลนด์ที่เอาชนะเฟเรสวาลอสไป 3-1 ยูนิยงแซงกิรุสแพ้กับสลาเวียปลัก 0-1 รวมผล 2 นัดก็เป็นสลาเวียปลักที่เอาชนะยูนิยงแซงกิรุสไป 4-1 FCSB แพ้กับสปาร์ตักปลักไป 2-3 รวมผล 2 นัดก็เป็นสปาร์ตักปลักที่เอาชนะ FCSB ไป 4-3 และเรนเจอร์ก็แพ้กับดินาโมเคียฟไป 0-2 รวมผล 2 นัดก็เป็นดินาโมเคียฟที่เอาชนะเรนเจอร์ไป 3-1 นะครับ และผลฟุตบอลลีกคัพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่ 1 นะครับ คาไรแพ้กับสโต๊กซิตี้ไป 0-2 สต็อกพอร์ตแพ้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ 1-6 เลตันโอเลียนเอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ 4-1 ฮัดเดอร์ฟิลด์เอาชนะมอร์แคม 3-0 คอรีเทาเอาชนะสวินดอน 4-2 นอริชเอาชนะสตีฟเน็ตไป 4-3 วีแกนเสมอกับบันซลี่ 1-1 โดนจุดโทษก็เป็นบันซลี่ที่เอาชนะวีแกนไป 4-2 นอร์ทแฮมตันแพ้กับวีคอม 0-2 ฟลีวูดทาวน์เอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 ชาตันแพ้กับเบอร์มิงแฮม 0-1 ดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะเชสเตอร์ฟิลด์ 2-1 วอนซอเสมอกับเอสเซเตอร์ 1-1 โดนจุดโทษก็เป็นวอนซอที่เอาชนะเอสเซเตอร์ไป 4-3 ทราเมียนเอาชนะแอคลินตัน 3-0 เคมบริดจ์แพ้กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 1-2 ซันฟอร์ดแพ้กับดอนคาสเตอร์ 0-2 เพรสตันเอาชนะซันเดอร์แลนด์ 2-0 คาร์ดิฟเอาชนะบริสตอลโรเวอร์ 2-0 บรอมลีย์แพ้กับ AFC วิมเบิลดันไป 1-2 วัตฟอร์ดถล่มเอาชนะมิลตันคินดอนไป 5-0 บริสตอลซิตี้แพ้กับโคเวนทรี 0-1 โบตันเสมอกับแมนฟิลด์ 1-1 โดนจุดโทษก็เป็นโบตันที่เอาชนะแมนฟิลด์ไป 5-4 บาโลเอาชนะพอร์ตเวล 2 ลินคอล์นแพ้กับฮาโลเกนทาวน์1-2 รอตเทแฮมเอาชนะครู2-1 เบอร์ตันอัลเบียนแพ้กับแบล็กพูล0-4 โคเชสเตอร์เสมอกับเรดดิ้ง2-2 ดวลจุดโทษก็เป็นโคเชสเตอร์ที่เอาชนะเรดดิ้งไป4-3 กริมสบี้ทาวน์เสมอกับแบรดฟอร์ด1-1 ดวลจุดโทษก็เป็นกริมสบี้ทาวน์ที่เอาชนะแบรดฟอร์ดไป9-8 พอร์ตสมาร์ทแพ้กับมิลวอล0-1 สวอนซีเอาชนะจิลลิงแฮม3-1 ชูสบิลลี่เสมอกับนอร์ทเคาน์ตี้3-3 ดวลจุดโทษก็เป็นชูสบิลลี่ที่เอาชนะนอร์ทเคาน์ตี้ไป4-3 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเอาชนะปีเตอร์เบโร2-0 และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เอาชนะเล็กแฮมไป4-2 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันบ้างนะครับศึกฟุตบอลยูฟ่าซุปเปอร์คัพในคืนนี้เวลาตี 2เรอัลมาดริดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะพบกับอตาลันตาแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับคู่นี้ก็จะถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต3และโปรแกรมฟุตบอลลีกคัพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ 1เวลาตี 1:45 พลีมัธจะพบเชลแนมฮัดเดอร์ฟิลด์จะพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์และเวลาตี 2ลีดยูไนเต็ดจะพบกับมิดเดิลสโบรนะครับและนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ